ค่ะ 2.0 สปอร์ต 5 ประตู มีสลูปด้วยคันนี้นะคะ นี่ โชว์ก่อนเลย บุ๊คเซอร์วิสครบนะคะ ไมล์แท้แน่นอนค่ะอาทายกันให้เห็นชัดๆเลยนะคะ นี่
ปิดหน้าไว้ครับ
เรามีหลักฐานค่ะ
ปิดหน้าไว้ครับ
ว่าไมล์แท้ค่ะ เพราะอะไรท้าให้เอาเลขทะเบียนไปเช็คเลขไมล์ได้เลยว่าไมล์แท้แท้ค่ะ ถ่ายรอบคันกันก่อนเลยค่ะ อันนี้ปี 2011 นะคะ มือแรกมือเดียวค่ะ กุญแจครบนะคะ ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะคะ เดี๋ยวเอากุญแจออกเดี๋ยวร้องนะคะ กุญแจครบ เพจอิมโมยังอยู่เลยค่ะ ดูเครื่องก่อนเลย เดิมสนิท no accident 1,000,000% เลยค่ะ
เอาไม้ไปจ่อเลยครับ โอเล่เอาไม้ไปจ่อเลย
เอาไม้ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะ
สตาร์ทอยู่ครับ ใช่ครับ
นี่ไม้ นี่ฟังเสียงเครื่องเลยค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
นิ่งเลยนะคะ และรถที่เต็นท์ทุกคันเราจะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อะไรให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ซุ้มเดิมๆเลยค่ะ แห้งๆเลย นี่ค่ะ เดิมสนิท no accident 1,000,000%ค่ะ
คูลแลนต์ยังเขียวปีอยู่เลย
อันนี้ที่เห็นนะเป็นน้ำยาคูลแลนต์นะคะ ยังเขียวอยู่เลย
ของศูนย์แท้
ใช่ค่ะ คานเดิมๆเลยค่ะ สติกเกอร์ข้อควรระวังยังอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ เดิมๆเลยค่ะ
ฝากระโปรงเป็นไงครับ ฝากระโปรง
นี่ฝากระโปรงนะคะ นี่เดิมๆเลยค่ะ ซีลไหมคะ เห็นซีลไหมคะ
เห็นครับ
ถ้ารถตุ้มมาแสดงว่าซีลตรงนี้ จะอะไรอ่ะ จะเรียบไปเลยใช่ไหมคะ
ไม่เหมือนเดิม
สติกเกอร์ตามอกยังอยู่นะคะ นี่ตรงปกแบบนี้เลย เราถ่ายกันให้เห็นชัดๆเลย เหมือนลูกค้ามาดูรถด้วยตัวเองเลยนะคะ เพราะยุคนี้เขาซื้อผ่านออนไลน์กันหมดแล้วนะคะ ค่ะใครเชย ใครเชย มีคนเชยที่แบบว่าไม่ได้ซื้อผ่านออนไลน์นะ เดี๋ยวนี้ซื้ออย่างเช่นเอฟเสื้อผ้าก็ดูผ่านออนไลน์กันหมดแล้วอะเนาะ แต่อันเนี้ยเราถ่ายให้เห็นแบบตรงปกแน่นอน อันนี้สลูปค่ะ มีสลูปด้วยค่ะ ฟิลแฟน นี่
<laughs> feel แฟนมันจะออกอีกแบบนะครับ
<laughs> อันนี้ feel อะไรไม่รู้ <laughs> นี่ค่ะ
นี่แกชั่ววะ
ดูได้เลย เบาะหลัง
feel แฟน feel แฟน
แทบไม่ค่อยได้นั่งเลยนะคะ นี่ค่ะ
แข็งปักปักเลยอ่ะ
นี่ปักๆเลย นี่
อยู่นี่เดี๋ยวพัง
มีสลูป ดูข้างหลังไม่เคยแก๊สแน่นอนค่ะ ดูได้เลย
เปิดที่อยากเปิดอยากโชว์อยากโชว์
อันนี้ลูกค้าเขาซื้อเพิ่มเนาะ
ใช่
เขาเอาไปด้วย เขามาให้ด้วย ซีนเนี่ยค่ะ
ใช่
เดิมๆค่ะ
ขาวขาว
ใช่ขาวๆอะค่ะ
โอเค
อาจจะแบบมืดนิดนึง วันนี้แบบว่า
ที่ต้องถ่ายในร่มเพราะว่า ข้างนอกฝนมาหึ่มแล้วครับ
ใช่ ไอฮึม มันเหมือนจะมา นี่ค่ะ ตรงปกเลยค่ะ ไม่เคยแก๊สแน่นอนค่ะ อยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมคะ
3 นาที 15 วิ
ราคานะคะ 328,000 บาทเน็ตเน็ตเลยค่ะ ราคานี้ ถ้าใครซื้อสดนะ ราคานี้ 328,000 บาทเน็ตเน็ตส่งฟรีเลยค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็ไปส่งให้ฟรีค่ะ แต่ถ้าลูกค้าอยากผ่อนนะ ผ่อนได้ค่ะ
ผ่อนได้สบายครับ
ใช่ผ่อนได้สบาย ถ้าคนเครดิตดีนะ ถึงจะผ่อนได้สบายอะ่ะ ถ้าคนเครดิตไม่ดีก็ไม่ได้ราคานี้นะ คนเครดิตดีกำเงินมาแค่ 14,000 บาท ผ่อนแค่เดือนละ 6,800 บาทนะคะ 6 ปีต่อเดือนค่ะ เกียร์เป็นบวกลบนะคะ ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะ ไมล์แท้ๆแน่นอนค่ะ ไมล์ 190,000กว่าๆเนาะ
ครับ ใช่
ไมล์แท้1,000,000%แน่นอนท้าให้เอาเลขทะเบียนไปเช็คเลขไมล์ได้เลยค่ะ
คือคันนี้ครับ อันนี้พูดตรงๆเลยนะรู้แล้วเหยียบนะครับ คันนี้ถ้าจะกอไมล์เหลือ120,000ผมพูดตรงๆผมว่าไม่มีคนเชื่อครับ
ใช่
เพราะด้วยสภาพด้วยประวัตินะครับแต่
แต่เราไม่ทำค่ะ
ไม่ทำครับ เก็บค่ากอไมล์300 500ไปกินหมูกระทะครับพูดตรงครับ
ใช่โอ้กินแต่หมูกระทะเนอะอ้วนอะ <laughs> แต่ก็ไม่ทันแล้วค่ะ
เก็บตังค์ไว้ซื้อน้ำมันกัญชาดีกว่าครับ นี่ครับ
พร้อมซื้อจริงแล้วโทร 0994477051 ค่ะ หรือ 0814850000 นะคะ รถบ้านโลมาน้อยค่ะ
เหลือเวลาอีก10 วิ 15 วิมีอะไรจะฝากไหมครับ
เรามีบริการส่งฟรีไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เราก็ไปส่งให้ฟรีเลยค่ะ ตรงปกแบบนี้เหมือนลูกค้ามาดูรถด้วยตัวเองเลย พร้อมซื้อจริงแล้วโทร 0994477051 ค่ะ